รีวิวอาหารไทยในญี่ปุ่นก็ต้องนึกถึงโซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่า แต่คลิปนี้เราไม่ได้อยู่นาโกย่า เรามากิฟุ ก็อยู่บริเวณใกล้เคียงกันนะนะ ขอเปิดประเดิมด้วยเมนูละกันดูเมนูไปเพลินๆนะ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่ามีพี่คนนึงที่รู้จักอะค่ะ เขาเห็นว่าโซนน่ะทำเพจแล้วก็ขยันรีวิวของกินรีวิวอาหารไทย เขาก็เลยบอกว่าเออมาช่วยรีวิวร้านคนรู้จักหน่อย เขาเพิ่งเปิด ทีแรกเราก็นึกว่าอ๋อเพิ่งเปิดก็อาจจะเป็นร้านเล็กๆหรือเปล่า ไม่จ้ะ ดูโคตรอลังการงานสร้างใหญ่โตมโหฬารสวยมาก ที่เห็นเปิดมาหน้าคลิปเมื่อกี้นี้ก็คือมีไวนิลแบบแผ่นใหญ่ๆประกาศไว้เลยว่าแบบร้านอาหารไทยจ้าเมนูโคตรเยอะโคตรใหญ่ เมนูที่เรามากินกันวันนี้ก็คือเย็นตาโฟ แล้วทุกคนก็กินเย็นตาโฟเหมือนกันเลยนะ <laughs> ทำไมถึงกินเย็นตาโฟน่ะเหรอ เพราะว่าพี่คนนี้ที่พามาเนี่ยเขาบอกว่าเย็นตาโฟเด็ดมาก เชื่อป่ะซนอยู่ญี่ปุ่นมาได้แบบ ห้าหก ปีอะไม่เคยกินเย็นตาโฟเลย เพราะว่าร้านที่ขายเย็นตาโฟมีน้อยมากนะ แถมบางร้านเครื่องก็แบบไม่ครบอะ บางทีก็ไม่มีเลือด ไม่มีปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย นี่คือมีเลือด มีปลาหมึก มีแมงกะพรุน มีกุ้งให้ด้วย แถมยังมีเกี๊ยวกรอบ มีเต้าหู้ มีหมู อุ้ยมีเยอะจัง อธิบายไม่หมด ลูกชิ้นเอยอะไรเอย ก่อนจะเริ่มกินเย็นตาโฟเราต้องกินอะไรก่อน เกี๊ยวทอดไงล่ะ รสชาติคือแบบ อื้อหือ มันอร่อยมากอะ แค่เกี๊ยวอะ แค่เกี๊ยวจิ้มกับน้ำเย็นตาโฟก็อร่อยแล้วอะ แล้วดู มันเป็นเส้นใหญ่นะทุกคน แต่ทำไมมันเป็นก้อนขนาดนั้น แต่เราก็ไม่ติดนะ เพราะเราก็ชอบกินอะไรที่มันแบบหนึบหนับหนึบหนับ เส้นใหญ่มันจะมีความหนึบของมันใช่ไหม อร่อย ยิ่งกินแล้วก็แบบหยุดไม่ได้ แล้วก็คิดอยู่ว่า เออ อร่อยจริงเว้ย สมแล้วที่เขาแนะนำ ความจริงแล้วอ่ะ มันมีมาม่าต้มยำกุ้งด้วยนะ แล้วโซนก็อยากกิน คือเป็นคนชอบกินแบบเปรี้ยวๆไง มาม่าเห็นปุ๊บน้ำข้นปุ๊บอยากกิน พี่เขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเธอต้องมากินเย็นตาโฟ เพราะเย็นตาโฟมันหายาก ซึ่งมันเป็นเมนูที่หายากจริงๆ แล้วก็ <sucks teeth> เอาวะ เดี๋ยวมาม่าต้มยำกุ้งเราทำเองที่บ้านก็ได้ แต่เย็นตาโฟเราทำเองไม่เป็น เราก็เลยตัดใจสั่งเย็นตาโฟมากิน แล้วก็ไม่ผิดหวังเลย ปริมาณที่ให้มาก็คือโคตรจะเยอะเลยนะ เอาจริงๆก็กินได้สองมื้ออะ แต่ว่าพอมันเป็นอาหารไทยปุ๊บ เราก็มีความสามารถพิเศษสามารถยัดเข้าไปได้ <laughs> แบบอิ่มแต่ไหว แล้วพวกเราก็ซื้อ อ่า อะไรอะ ยำ เขาเรียกว่าอะไร ยำทะเลนะคะ พี่เขาซื้อยำทะเลมาเลี้ยงนะ ก็จัดแบ่งกันไป ก็อร่อย เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานคือจัดจ้าน ดีงามค่ะ ส่วนโซนเนี่ย ก็กำลังคิดอยู่ว่าเอาอะไรเพิ่มดีไหมนะ กินอะไรดีไหมนะ คิดแล้วคิดอีก แล้วมันก็ต้องไปจบอยู่ที่คอหมูย่างไง คือมีหลายอย่างที่อยากกินนะ คือแกงกะหรี่ก็มีอ่ะ แกงเขียวหวาน แกงกะทิ มีเต็มไปหมดเมนูเยอะจนเลือกไม่หวาดไม่ไหว แต่เรากินไม่ไหวแล้วไง เราก็เลยเอาแบบ อะ เบาๆของกินเล่นก็คือคอหมูย่าง แล้วด้วยความที่ว่าคอหมูย่างอะบางร้านอะมันก็จะมีแบบมันมากเลย หรือว่ามีเนื้อติดนิดๆ หรืออยากได้แบบเนื้อเยอะๆใช่ไหม บางทีเราสั่งเขาไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันมาเป็นแบบนั้นแล้วอะ แต่ว่าร้านนี้สั่งได้ โอ้โฮ อยากจะร้องไห้แบบพี่ทำได้ไงอะ เชฟคือเก่งมากอะ บอกเขาว่า ขอแบบมันน้อยๆได้ไหมคะ หรือแบบไม่ติดมันเลยก็ได้นะ ขอแบบน้อยๆเลยค่ะ ไม่อยากกินที่แบบมันเป็นมันก้อนๆอะ และเขาก็ทำมาให้ ทำมาให้ เอาจริง นึกว่ากินสเต็กหมู คือแบบมันแทบไม่มีเลย กัดเข้าไปแล้วคือแบบ อื้อฮือ เนื้อเน้นๆ แล้วน้ำจิ้มคืออร่อยมากเลย มันเป็นน้ำจิ้มแจ่วที่มันออกแนวเผ็ดนิดหน่อยแต่หวานนำ แล้วมันอร่อย มันกินง่ายอะ บางร้านมันกินแล้วมันเผ็ด แล้วมันแบบ <tsk> มันปะแล่มๆ มันบอกไม่ถูกอะ แต่อันเนี้ยคือดี อยากซื้อกลับบ้านอะ บอกขอน้ำจิ้มกลับบ้านได้ไหมคะ เชฟคนนี้นะเขาก็บอกว่าเป็นเชฟที่มาจากร้านดังร้านหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขาก็แยกตัวออกมาเนาะ มาร่วมกิจกรรม ไม่ใช่กิจกรรม มาร่วมกิจการกับพี่อีกคนหนึ่ง ก็ทำกันอยู่สองคนนะ คนหนึ่งทำอาหารอีกคนหนึ่งเสิร์ฟนะ ก็อาจจะดูลนๆหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงไหนไปแล้วคนเยอะเนี่ย ก็อาจจะต้องรอกันหน่อยเนาะ เพราะว่ามีกันแค่สองคนจริงๆ <chuckles> แล้วระหว่างกินเนี่ยเราก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยเรามาทั้งทีอะเราควรจะซื้ออะไรกลับบ้านไปดีไหม เราก็เลยสั่งผัดซีอิ๊วนะของโปรดนะคะ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ เพราะว่าชอบความหนึบของเส้นใหญ่ แล้วก็แบบ <tsk> เขารีวิวกันอีกแล้ว พี่เขาก็บอกว่าหมูสเต็กอะอร่อย มันดี ก็เลยถาม อ้าวหมูสเต็กนี่มีขนมปังปิ้งด้วยไหมคะ บอกมีนะ แต่ว่าไม่มีอาจาด ก็แบบ <tsk> ไม่มีอาจาดเหรอ แต่ก็โอเค ก็เลยซื้อกลับบ้านมาด้วย ระหว่างที่เรารอ เราก็คิดอยู่ว่า อืม กินของหวานดีไหมนะ ของหวานของเขาก็จะมีบัวลอยเผือกกับข้าวเหนียวมะม่วงนะ แต่ถ้าเกิดเป็นข้าวเหนียวมะม่วงมันก็จะหนักไปใช่เปล่า เราก็คิดในใจหรือเราจะซื้อมะม่วงกลับแล้วพอ หยุด หยุดแค่นี้ คือแบบมันอร่อยมากอะ บรรยากาศมันพาไปอยากกินหลายอย่าง เราก็เลยมาสั่งบัวลอยเผือก เพราะเราก็ชอบอยู่แล้วบัวลอยเผือก ตอนในภาพอะ ภาพเมนูอะ บัวลอยเผือกก็คือแบบธรรมดามากนะ เป็นบัวลอยสีม่วงอย่างเดียวเลย ธรรมดาธรรมดาเหมือนแบบ ทั่วไปอะที่ขายแบบฟรีซอะ แช่แข็งอะ ที่มันเป็นแบบนั้นเลย แต่พอของจริงมามันเป็นหลากสีอะ แล้วซนแบบจึ้งแบบ เฮ้ย มันมีหลายสี พี่เขาปั้นเองกับมือเลยนะ แล้วเขาก็ฟรีซเก็บเอาไว้ คือเขาต้มเสร็จแล้วเขาก็รีบแช่แข็งเอาไว้ แล้วพอจะเอามาเสิร์ฟเนี่ย เขาก็เอามาละลายเนาะ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะทำให้แบบ มันยังคงความหนึบความอร่อยอยู่ แล้วกะทิเขาก็ขูดเอง มันก็ทำเอง เผือกเนาะ พูดผิด เผือกไม่ใช่มัน เผือกก็ทำเอง คือแบบทุกอย่างทำเองหมด แล้วเขาก็บอกว่ามันใกล้จะหมดแล้วนะ <chuckles> เราก็คิดหรือเราจะสั่งกลับบ้าน เอาไงดี แต่พอเหอะ พอ
อธิบายความอร่อยอย่างยาว ยังไม่บอกชื่อร้านเลยร้านนี้นะคะ มีชื่อว่าร้านอาหารไทยไทยเอเชีย เปิดทุกวันนะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสาม และเปิดอีกทีตอน ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่ม ร้านอยู่แถวโอคากิ จังหวัดกิฟุ ถ้าไม่มีรถส่วนตัวเนี่ย เราสามารถนั่งรถไฟไปได้ แต่อาจจะต้องเดินไกลนิดนึงนะคะ
เอาล่ะ ถ้าชอบการรีวิวของโซนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาตาเนะ บาย